นิวเคลียร์โพสต์ภาพหนุ่มคนนี้ หลังดีเจเพชรจ้าขับรถสปอร์ตหรูส่งนางงาม นิวเคลียร์เคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ภาพหนุ่มคนนี้ หลังดีเจเพชรจ้า อดีตสามี ขับรถสปอร์ตหรูส่งนางงาม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้ตัดสินใจเลิกลากันไป หลังจากที่เพชรจ้าได้ไปออกรายการเปิดใจ กับอดีตภรรยานิวเคลียร์หลังเลิกลากัน ก็ทำเอาหลายคนลุ้นว่าอยากให้ return ทั้งคู่มักมีโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าให้แฟนๆ ได้ชื่นใจกันอยู่บ่อยครั้ง ทำแฟนๆ ฮือฮาค่ะหลังดีเจเพชรจ้า ขับรถสปอร์ตคันหรูมาส่งมีนารินา ฉัตรอมรชัย อายุ 25 ปี มิสแกรนด์นครราชสีมา 2023 ถึงหน้าโรงแรมที่ใช้ในการเก็บตัว งานนี้ทำเอาคนทุกคนที่อยู่ตรงหน้างาน ต่างก็ให้ความสนใจกันอย่างมาก ซึ่งล่าสุดไปส่องความเคลื่อนไหวไอจีครั้งแรกของอดีตภรรยา อย่างสาวนิวเคลียร์ เธอนั้นได้โพสต์ภาพของหนุ่มเจ้าขุน มาพร้อมกับเพลงใหม่นั่นเองจ้า พร้อมระบุว่าอยากไปทะเล